เดี๋ยวยังไงรอติดตามกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องราวของหินนะคะวันนี้เราเจาะลึกให้คุณได้รู้จักกันเลยแต่ว่าข่าวแรกมาขอเป็นแบบว่าอะไรน่ารักน่ารักจากสองสาวดีกว่า
คือผมถามคุณแค่นี้คุณผู้ชายเนี่ยนะฮะถามคุณง่ายคุณผู้หญิงนะครับคุณว่าน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยเซ็กซี่หรือเปล่า
ค่ะ
หน้าเซ็กซี่ไหม
ใหม่ ใหม่เขาจะไม่ได้ออกแนวเซ็กซี่อ่ะเขาออกแนวสวยสง่าเออ
และคุณว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยมาเต้นเป็นสไตล์บียอนเซ่เนี่ยมันจะน่าดูขนาดไหน
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าน่าดูมากเพราะว่าหน้าสวยขนาดนี้แล้วก็หน้าดูสง่าเพราะฉะนั้นเราจะไม่เคยเห็นอะไรที่แบบแบบนี้ไง
อ่า
เออ
นะครับฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งความสามารถของใหม่ดาวิกาครับ นี่นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงฝีมือการแสดงแล้วก็การันตีว่าเป็นตัวท็อปๆนะครับแล้วก็หลายคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสาวลูกครึ่งหน้าไทยอย่างน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยนะครับสิ่งที่เธอทำได้ดีอย่างหนึ่งก็คือการเต้นบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะคลิปเต้นที่โพสต์วิดีโอผ่านทาง Instagram ขณะซ้อมเต้นแท็กทีมกับน้องใบเฟิร์นพิมชนกนะครับในเพลง Crazy in Love ของ Beyoncé ฮะเรียกว่าทั้งสายทั้งโยกทั้งเหวี่ยงชนิดที่ว่าไม่ห่วงเอวห่วงห่วงคอกันเลยฮะ
อื้อหือ
เต้นด้วยกันไหม ไปเรียนเต้นกันเองเล่นๆค่ะ ก็คือแบบ มีวันว่างตรงกัน แล้วก็อยากออกกำลังกาย <laughs> ก็เลยไปไปลองดูค่ะ โดยส่วนตัวแล้วชอบแบบใหม่เป็นคนที่ชอบดูคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ ชอบดูคลิปแบบ Beyonce Lady Gaga อะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกหนูว่าตุ๊ดเด็กกันนะคะ แต่ว่าหนูก็จะชอบมากแล้วก็อยากเต้นได้บ้างอะไรเงี้ยก็ลองลองไปไปดูแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย แต่ในคลิปจะมีแบบลืมลืมท่าบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเรียนแบบสองชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ลองถ่ายคลิปดูอะไรเงี้ยค่ะเพราะในเอ่อไอจีมันมีแค่สิบห้าวิอะค่ะ แล้วเต้นเต้นกันนานมากค่ะผิดผิดถูกถูกแบบใน YouTube ไปดูได้ค่ะจะมีแบบโก๊ะโก๊ะแบบหลุดแบบ เยอะค่ะ ไปเรียนอีกค่ะ แต่ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างกับออกกำลังกายดีกว่า อาจจะไม่ได้จริงจังอะไรขนาดนั้นค่ะ
ความคิดดาวิกาเขา เขาชอบคือเขาจะชอบแบบเขาเรียกบิยอนเซ่หรือชอบสไตล์นั้นอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบเออเห็นว่าได้โอกาสออกกำลังกาย แต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับเขาอะค่ะก็ก็ไปเรียนสนุกสนุกแต่ยากมากสำหรับหนู
มีชาวเน็ตแซวแซวเหมือนกันว่าเราเหมือนสวยขึ้นแล้วก็ดูอึมด้วยอะไรอย่างงี้
อาจจะเป็นเพราะเฟิร์นกับใหม่อยากจะใส่เสื้อกล้ามเหมือนใน Casey in Love ตามเขาอะไรเงี้ยคือคิดว่าจะถ่ายจริงๆคือคือไปเรียนกันแค่สองคนมีพี่ก้าวไปนั่งอัดคลิปกันเล่นๆอะไรเงี้ยไม่คิดว่าแบบจะแบบออกมาจริงจัง
คิดว่ามันเซ็กซี่ไหม
คิดว่าไม่เลยค่ะคิดว่าตัวเองเต้นอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแบบก็เหมือนแบบเราเหมือนเราไม่ได้คิดว่าจะไปเต้นให้สวยงามประกวดอะไรเราเรียนแค่แบบสนุกสนุกอยากออกกำลังกายมากกว่าอย่างเงี้ย
เขามองเหมือนเราไปเสริมอุ่มอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเอ่ยใบเฟิร์น
อาจจะเป็นเพราะแม่หนูไม่เคยใส่เสื้อกล้ามแล้วมันรัดรูปหรือกางเกงขาสั้นแล้วไปเต้นอะไรแบบนั้นมากกว่าค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงออกมาเป็นระลอกนะคะ ตอกย้ำว่าสาวใหม่ดาวิกาเตรียมซบอกวิกพระรามสี่โดยเบรกงานทุกชิ้นของทางช่องเจ็ดแถมงานตอนนี้นะคะช่องสามก็ยังยื่นบทนางร้ายเตรียมดันให้เป็นนักแสดงแถวหน้าให้อีกเจ้าตัวก็เลยรีบปฏิเสธกันยกใหญ่ค่ะยืนยันว่ายังมีสัญญากับช่องเจ็ดอีกนานข่าวนี้ไม่จริงเลยสักนิดค่ะ
ยังค่ะยังค่ะก็ยังมีสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดนะคะ อันนี้ไม่น่าใช่ค่ะ เพราะว่ายังมีละครติดต่อมาเรื่อยๆ แล้วเราก็กำลังพูดคุยอยู่ค่ะ อันนี้ตัวใหม่เองก็ หมายว่าไม่น่าจะมีความจริงนะคะ เพราะว่ายังเหลือสัญญาอยู่กับช่องเจ็ดนะคะอ๋อยังไม่มีใครมาชักชวนนะคะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่คือผู้ใหญ่เมตตาก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ คือตอนนี้ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ คือมันยังเหลือสัญญาอยู่ แล้วก็ยังมีละครที่เล่นอยู่
อ่ะต้องให้คุณลุงฟันธงค่ะ
<laughs> ว่า
<laughs> เซ็กซี่ไหม
โอ้ยก็น้องเขาดูดีอยู่แล้ว
อ๋อ
นะฮะก็มองได้หลายมุม
เต้นเก่งไหม
เก่ง
<laughs> ไม่ได้จับจังหวะเลยอ่ะ
ผมบอกให้เลยว่าน้องใหม่นี่ ทำคลิปบ่อยๆเลยฮะน้องเพราะว่ามันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฮะเพราะว่ามันสามารถเห็นอีกหนึ่งมุมที่น้องมีความสามารถ
อ๋อ อ่าเดี๋ยวจะได้
แล้วก็ชวนมาน้องใบเฟิร์นก็ชวนมาฮะมาเต้นด้วยกันดีมากและชุดสวย
อ๋อชวน ชวนไปด้วยได้ไหม
ไปเลยเดี๋ยวคุณเพลงคุณพร้อมนะเทียนนี้
<laughs>
นี่
น่าเกลียดจริงๆเดี๋ยวมีข่าวด้วยนะเทียนหมีมี่เนี่ย
รันนิ้วคุณอะ